วันนี้วันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเอ่อเฮียชื่ออะไรครับ
สังเวียนซอตซี่ครับ
อ่าอยู่อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
ห้าสองหมู่สิบเอ็ดหนองเหลือมตำบลหนองเหลือมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ครับผมนานาแปลงนี้กี่ไร่ครับ
สิบหกไร่ครับ
สิบหกไร่นะฮะข้าวพัน
พันหนึ่งครับ
สุพรรณหนึ่งไอ ใช้ฮอร์โมนไฮบอลอย่างไรบ้างครับในในข้าวแปลงนี้
ก็ใช้ธรรมดาสี่หยดนะครับ
สี่หยดต่อน้ำยี่สิบลิตร
อ่าจะน้ำยี่สิบลิตรถังละสี่สิบหยดอ่ะ
ตั้ง แล้ว แช่แช่เมล็ดด้วยไหม
แช่ครับ
แช่เมล็ดหนึ่งคืน
ครับแต่มันจะเด้งครับ <laughs> ฝนคือฝนตกมันก็ไม่เสียไม่ต้องซ่อมไอ้ข้าวเนี่ยไม่ต้องซ่อมเลยเนี่ย
มันจะเด้งเป็นยังไงเฮีย อ๋อ
คือพอฝนตกน้ำข้าวมันก็ไม่เสียมันจะเด้งขึ้นมาได้แบบแบบ
อ๋อครับผมแล้วดูการออกรวงแล้วเป็นยังไงบ้างครับประทับใจหรือ
พอพอใจครับเนี่ยออกเสมอเนี่ย
ออกเสมอ ข้าวสูงขึ้น
อ่าสูง
สมบูรณ์ขึ้น
อ่าเนี่ยมองดูก็ก็ดูเลยครับเดี๋ยวว่าโม้ไว้
ค่ะ เอ๊ะเฮียสิบหกไร่แปลงเนี้ยเคยได้ประมาณกี่กี่ตันครับ
<laughs> ก็ได้สิบสี่ตันประมาณสิบสี่ตันทุกครั้งนะแต่ปีแต่ปีนี้จะได้เท่าไหร่ไม่รู้นะ
สิบสี่ตันนะ ครับผมเดี๋ยวเกี่ยวแล้วผมจะมาตามผลอีกทีหนึ่ง
อ่าได้สิบสี่ตัน
นี่ฉีดฮอร์โมนไฮบอลไปได้สักกี่ครั้งครับเนี่ย
สามครั้ง
สามครั้งนะ
อ่าสี่ครั้งทั้งแช่
สี่ครั้งทั้งแช่เมล็ด
อ่า
นะครับผม โอ้ข้าวแปลงนี้สวยมาก
แต่
เท่าที่เฮียสังเกตเนี่ยมันมีข้อดีอะไรเพิ่มขึ้นบ้างเอ่ย
ก็มันก็ดีคือมันยังไงมันข้าวมันจะเด้งอ่ะ
ข้าวเด้ง
อ่าข้าวเด้งแน่นอน
ครับ แล้วสีของใบของอะไรพวกนี้
เออมันจะไม่ไม่เหลือง
ไม่เหลือง
เออมันจะเขียว
เขียว
อ่า
ครับ แล้วความแข็งแรงนะฮะ
ต้นแข็ง
ต้นแข็ง
ก็ก็เอาไม่ล้มนะเนี่ยคนเก่าคนคนงานบอกไม่ล้มข้าวไปเนี่ย
ไม่ล้ม ครับ แล้ว มีความแข็งแรงขึ้นบ้างไหมในการต้านทานโรคต้านทานแมลง
ก็คือมันก็ฉีดยาหน่อยสามครั้งเองนะเนี่ย
นี่ใช้ยาน้อยลงไป
อ่าใช้สามครั้ง
ข้าวแปลงนี้อายุกี่วันแล้วครับเฮีย
ครับผม ประมาณเก้าสิบแปดเอ็ดเอแปดสิบแปดวันครับ
แปดสิบแปดวันนะ
อ่า
แล้ว เฮียว่ามันออกรวงเร็วขึ้นบ้างไหม
ออก
การใช้ฮอร์โมนเนี่ย
ออกเร็วขึ้นครับธรรมดามันต้องเก้าสิบวันถึงออกหมด
ออกเร็ว อ๋อประมาณเก้าสิบวันออกหมด
อันนี้มันจะก้มแล้วก็เรื่องแล้วเนี่ย
อ๋อ
คือมันจะออกเร็วประมาณสิบวัน
เอ๊ะปกติปกติเนี่ยถ้าเรานับวันเริ่มออกรวงเนี่ยอายุประมาณกี่วันเริ่มออกรวง
แปดสิบ
แปดสิบวัน
ครับ
แล้วแปลงนี้อายุประมาณสักกี่วันออกรวง
ประมาณเพราะมันมาดูแปดสิบวันมันออกหมดแล้วอ่ะ
ครั้งแรก อ๋อแปดสิบวันออกหมดแล้ว
อ่านี่มันแปดสิบแปดวันมันก้มแล้วเนี่ยเห็นไหม
กลมแล้วนะ
รวงรวงก้มเป็นน้ำนมแล้ว
เอ๊ะแล้วปกติเนี่ย มันตั้งแต่ออกแล้วใช้เวลาออกทั้งหมดเนี่ยกี่วัน
เก้าสิบวัน จากเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบวันเนี่ยถึงเก้าสิบวันเนี่ยออกประมาณหนึ่ง
ไม่กี่ไม่ จะออกหมดเลยอ๋อแสดงว่าอาจจะออกเร็วประมาณสิบวัน
ออกหมดเลย อ่าออกเลยประมาณสิบวัน
อืม
เราก็เนี่ยเกี่ยวไม่ถึงร้อยสิบห้าวันอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยไม่ถึงร้อยสิบห้าวันเกี่ยวได้
ไม่ถึงอ่ะ สิ้นเดือนนี้ก็เกี่ยวได้นะเดือนธันวาเนี่ยต้นเดือนธันวาก็เกี่ยวได้
เออ ปก ปกติสุพรรณหนึ่งเนี่ยร้อยเท่าไหร่วัน
สิบร้อยสิบห้าวัน
เกี่ยว
อ่า
อ๋อ
แต่นี้ไม่ถึง
อันนี้ได้แปดสิบแปดวัน
อ่าแปดสิบแปดวัน
กะว่าอีกกี่วันถึงจะสุกครับเนี่ย
นี่มันสุกแล้วมันสุกแล้วนะเนี่ยเนี่ยมันเป็นเม็ดแล้วหม้อนี่ไง
เลอ อ๋อ
นับเดี๋ยวจับดูสินี่เป็นเม็ดแล้วนะ
อ๋อเป็นเม็ดแล้วนะ
อ่า
อืม
มันเป็นเม็ดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่มีเม็ดนะ
ครับ แล้วแล้วเท่าที่มองดูดูรวงแล้วเป็นยังไงบ้างฮะใหญ่ขึ้นไหมหรือ
นี่ไงรวงใหญ่นี่ไง
รวงใหญ่น้ำหนัก
ก็ยังไม่รู้ว่าจะไม่ได้เกี่ยว
ยังไม่เกี่ยวนะถ้าดูน้ำหนักการโน้มของรวงนี่พอเดาออกไหมว่าจะดีไม่ดี
รู้เนี่ยมันก็เนี่ยน้ำหนักดีเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม แล้วเดี๋ยวเกี่ยวแล้วผมจะมาตามผลนะเฮียนะว่าได้กี่เกวียน
เอาหม้อหม้อนับเอารวงนี้ไปนับจะได้กี่เม็ดเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ร้อยก็เม็ดเยอะนะ
ให้สังเกตความสูงของข้าวนะฮะ ปีนี้ใช้ฮอร์โมนไฮบอยแล้วข้าวสูงมากเปรียบเทียบกับคนลงไปยืนนะครับนี่ถึงเกือบถึงอกครับผม
ครับผมสิบตำรวจเอกเอกลักษณ์เขียวลีนะครับ
ครับผมบ้านอยู่ที่ไหนครับ
อ่าตรงที่อยู่นี่คือบ้าน เลขที่หนึ่งสี่เจ็ดหมู่ห้าตำบลสิงห์นะครับอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ครับผมพี่รู้จักฮอร์โมนได้ยังไงเนี่ยไอตัวเนี้ย
ก็พอดีไปเจอกับ
ไปเจอที่ทุ่งพิชัย
ครับ ครับที่ทุ่งพิชัยครับ
อ่า แล้วทดลองขั้นแรกเนี่ยทดลองใช้กับอะไรก่อน
ขั้นแรกที่ผมสนใจคือผมผมสนใจเรื่องมะนาวอยู่แล้วเพราะว่าผมมีมะนาวอยู่ประมาณสักห้าสิบไร่ครับ
อ่าครับผม
ผมเห็นว่ามะนาวมันต้นมันโทรม
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้ปุ๋ยใช้ยาอะไรมันก็ ไม่ค่อยจะฟื้นขึ้นมาครับ
อ่า
แต่พอหลังจาก ได้ลองใช้มาสักเดือนหนึ่งก็เริ่มจะมีอาการว่ามันแตกกิ่งแตกยอดอะไรที่มันผิดปกติขึ้นมาจากเดิมที่ไม่ใช้นะครับ
ครับผม อ่า
แล้วก็การใช้ยาอะไร แบบเดิมๆเนี่ย
ลดลง
ผมลดลงลดลงมากครับมองเห็นก็คือใช้ตัวนี้
แล้ว พี่ว่าทำไมการใช้ยาถึงลดลงเพราะผมไปเจอผมไปทดลองหลายที่แล้วเขาใช้ยาฆ่าแมลงใช้ยาต่างๆลดลง อันเนี้ย
ครับ
ซึ่งผมเองก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะเพราะอะไร
ก็ ถ้าถ้าเป็นในความคิดของผมนะผมคิดว่า มันคงจะมีภูมิต้านทานในตัวมันเองอะนะเหมือนกับ
แล้วมันแข็งแรงขึ้น
แข็งแรงขึ้นนะ
อ่าเหมือนคนแข็งแรงก็เป็นโรคยาก
ครับใช่ครับ
อืมแต่แต่ไอฮอร์โมนตัวเนี้ย เท่าที่ผมสังเกตดูนะมันจะสามารถสร้างไคตินได้เยอะขึ้นในพืชนะ
ครับ ครับ
ไคตินก็หมายถึงว่าจะทำให้ใบพืชเนี่ยเป็นมัน
ครับ
ผลพืชเป็นมันเงาเป็นคล้ายๆมีแว็กเพิ่มเงี้ย
ครับ ครับ
มันตัวเนี้ยผมว่ามันน่าจะต้านทานแมลงต้านทานโรคได้
อืม
แล้วใช้กับมะนาวมากี่เดือนแล้วเนี่ย
ใช้มากับมะนาวมาสามเดือนแล้วครับ
อ๋อมีผลแตกต่างยังไงบ้างครับ
ผลแตกต่างคือแต่ไอช่วงที่ผมใช้เนี่ยมันช่วงจังหวะที่หน้าฝนพอดีนะครับ
ครับ
มันอาจจะไม่ไม่ชัดเจนตรงเรื่องดอกเท่าไหร่แต่ว่าจากปีที่แล้วที่ผมทำมาก็คือดอกแทบจะไม่มีเลยแต่พอมาใช้ตัวนี้แล้วดอก
อ่า อ่า
ก็มีเห็นมากกว่าปีที่แล้วครับเรื่องดอกแต่เรื่องยอดนี่แน่นอนว่าออกมาได้ยอดทั้งยาวทั้งใบสมบูรณ์
อืม อ่า
สมบูรณ์มากครับสมบูรณ์กว่าปีที่แล้วมากครับ
ครับผม แล้วนะถึงณปัจจุบันเนี่ยวันที่แปดพฤศจิกาเนี่ยพี่ใช้มาได้กี่เดือนแล้วครับ
ใช้มาสามเดือนครับ
สามเดือนแล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อ่าลูก ลูกมะนาว โตผลโตเร็วมากครับ
โตเร็ว
ครับ
ใหญ่ขึ้นไหม
ใหญ่ก็คือใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมากมากกว่าปกติมากครับ
แล้ว แล้วดก ดกขึ้นไหมหรือเปล่าเอ่ย
ครับดกติดติดลูกดีครับ
ติดลูกดี เออเท่าที่ผมไปทำมาเนี่ยในมะนาวเนี่ย มันจะติดผู้ลูกเป็นกลุ่มเป็นพวงเท่าที่ผมเคยเจอนะลองพี่เจอมั้งไหมเอ่ย
ครับมีครับถ้าออกทำออกช่ออะไรก็ออกเป็นพวงแล้วก็ติดลูกแทบทั้งหมดเลยครับแทบจะไม่ร่วงเลย
อ่า เพราะโดยปกติมะนาวเนี่ยติดอย่างเก่งก็ไม่เกินสองลูกต่อหนึ่งช่อ
ใช่ ครับ
อ่าเท่าที่เจอนะแต่เคยเจอถึงห้าหกลูกต่อช่อ
ครับ
อ๋อเป็ดได้ได้ผลเหมือนกัน
ใช่ครับได้ผลอย่างนั้นเหมือนกันครับ
อื ม แล้วมาใช้กับอะไรอีกครับผม
อ่าใช้กับพริกแล้วก็มะเขือยาวครับ
พริก อ๋อผลเป็นยังไงบ้างครับ
ครับมะเขือยาวก็แตกกิ่งแตกก้านดีลองเปรียบเทียบกับไอ้ที่ไม่ได้ใช้
อืม
ไม่ค่อยจะแตกยอดหรอกครับต้นคือต้นเนี่ยอายุพออายุมากแล้วมันจะไม่ค่อยแตกยอดใช่ไหมครับ
อืม
แต่กับมะเขือยาวที่ผมใช้นี่มันแตกเหมือนกับต้นสาวใหม่ไปเลยครับเหมือนต้นใหม่ไปเลย
อ๋อ หลายๆคนพูดอย่างนี้เท่าที่ผมไปเจอมานะเหมือนเหมือนต้นสาวอ่าเพราะมันแตกกิ่งดี
ครับ ครับเหมือนต้นสาวไปเลยครับ
แต่ถ้าถ้าพี่สนใจนะอยากจะให้มันอายุยืนๆอีกนะได้ก็คือว่าเราตัดกิ่งก้านที่เก้งก้างทิ้ง แล้วก็ลดฮอร์โมนผม
ครับ
มันจะแตกเป็นกิ่งใหม่มาเหมือนต้นสาว
ครับ
แล้วเราเน้นผสมน้ำราดโคน
อืม
เพื่อให้มันสร้างรากใหม่
ครับ
ในการหาอาหารได้ใหม่อาจจะได้ถึง สองถึงสาม ปี
ครับ
อ่ามีคนทำแล้ว
อืม
ก็ได้ต้นสาวขึ้นมาเหมือนเดิมใหม่ครับผม
ครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับต้นเดิมด้วยนะถ้าไปเจอไส้เดือนฝอยก็จะเสียหายถ้าไม่เจอไส้เดือนฝอยไม่เป็นไร
ครับ
ครับผม พี่แล้วไอ้ตัวพริกเป็นไงบ้างครับ
ครับตัวพริกก็ไม่ไอโรคที่ว่ากุ้งแห้งโรคเน่าเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยครับไม่มีเลย
ปกติเจอ
ปกติจะเจอครับ
ครับผม
อันนี้ ลองสังเกตกับพริกเนี่ยมองจากที่อื่นจากดงอื่นที่ว่าใกล้เคียงที่เขาทำกันเนี่ย
อ่า
ของเขาดูเหมือนฉีดยาเยอะด้วยก็ยังเอาไม่อยู่ไอ้พวกเนี้ยตอนหน้าฝนที่ผ่านมา
ไอ้ไอ้กุ้งแห้งนี่เกิดจากอะไรเอ่ยเพราะผมเจออีสานเหมือนกัน
ครับ
เจอที่อีสาน
ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกเชื้อราพวกอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ ผมไปทำที่อีสานกุ้งแห้งใช้ฮอร์โมนผมแล้วเนี่ยเหลือประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าจากจากที่เคยเป็นเยอะๆนะ
ครับ
แต่มันไม่หายไปทีเดียวก็เพราะว่าในฮอร์โมนผมเนี่ยมันไม่ได้มียาฆ่า
ครับ
เชื้อเชื้อพวกเชื้อราพวกอะไรพวกเนี้ยแต่มันแปลกอย่างก็คือใช้ฮอร์โมนผมแล้วเนี่ยเชื้อราหายไปเอง
ครับ
อ่าเพลี้ยหายไปเอง แล้วแล้วแล้วดกไหมพริก
ดกครับติด
ดกนะ
ติดดอกติดลูกดีครับ
เนี่ยกินนี้ผมเดินเข้าไปดูเนี่ยของพี่เนี่ยมัน คล้ายๆกับต้นเล็กๆอ่ะปล่อยให้ออกดอกแล้ว
ครับ
มันจะโทรมไหมเอ่ย
มันก็ต้องบำรุงมันหน่อยครับแต่แต่คาดว่าไม่น่าจะโทรมครับเพราะว่าเราใช้ฮอร์โมนตัวนี้แล้วมันแตกกิ่งขึ้นมาเรื่อยๆครับมันไม่ได้หยุดแตกครับ
แต่กิ่งก้านสาขาดี อืม แล้วใช้กับตัวไหนอีกครับเนี่ย
ที่ใช้อยู่ก็ จงก็แค่เนี้ยมีทั้งมะมะเขือมี
ก็มีเท่านี้นะ แล้วสรุปแล้วสามเดือนที่ใช้มานี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็น่าประทับใจก็คือเห็นผลได้ชัดเจนนะครับพูดได้เต็มปากเลยว่า
นะ ครับผม
ว่าดีจริงอะครับ
ครับผมแล้วใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับ
อัตราส่วนอย่างมะเขือนี่ใช้ใช้อยู่ที่ ห้าหยดนะครับห้าหยดต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับถ้ามะนาวนี่ใช้อยู่ที่สิบหยด
มะเขือห้าหยดนะ สิบหยด
ครับสิบหยดต่อน้ำยี่สิบลิตร
แล้วระยะเวลาที่ใช้ห่างกันกี่วันครับ
ห่างกัน ไม่เกินสิบวันนะครับ
ไม่เกินสิบวัน
ครับ
แล้วมะนาวเนี่ยผมเห็นดกๆเนี่ยพี่ว่าตอนนี้ผลผลิตเพิ่มมาสักกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าถามผลผลิตเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ปีที่แล้วเนี่ยไอ้ที่เห็นเนี่ยไม่มีลูกเลยแล้วก็ต้นโทรมมากเป็นใบแก้วแล้วก็ใบเล็ก
ครับ
ผมจะตัดทิ้งอยู่แล้วปีที่แล้วนะครับเพราะว่ามะนาวเนี่ยอายุเกือบเจ็ดปีแล้ว
อ๋อ อ่า
ที่จริงมันแค่สี่ปีมันก็แก่เต็มที่แล้วนะครับ
นี่เดินเดินเข้าไปดูเหมือนต้นสาวเลย
แต่ที่เห็นเนี่ยก็คือต้นเจ็ดปีจะแปดปีแล้วครับ
อืมอืมนี่ขนาดไม่ได้ตกแต่งกิ่งเลยนะ
ไม่ได้แต่งกิ่งเท่าไหร่เลยครับก็
อื ม
พูดง่ายๆปีที่แล้วเนี่ยมีลูกอยู่แค่ ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ที่เห็นนะครับ
ครับ
แต่ปีนี้เต็มที่ก็แทบจะเต็มแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยขึ้นมาเลย
เต็มที่เลยนะ สามเดือนนี้เก็บได้กี่กี่กี่ตังค์แล้วเนี่ย
ก็เรื่องต่างก็
หลายตังค์นะ
ครับ
เออโอเคครับผมขอบคุณพี่มากนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ